เตรียมตัวให้พร้อม เพราะหนึ่งในภูเขาไฟที่ยังคุกรุ่นที่สุดในมหาสมุทรแปซิฟิกอาจปะทุได้ทุกเมื่อ นักวิทยาศาสตร์ที่เฝ้าติดตาม Axial Seamount โรงงานผลิตลาวาใต้น้ำขนาดมหึมานอกชายฝั่งรัฐโอเรกอน ระบุว่าภูเขาไฟนี้อาจปะทุได้ทุกเมื่อตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงต้นปี สองพันยี่สิบหก อย่างช้าที่สุด ใช่ มันอยู่ใต้น้ำ แต่อย่าได้ถูกปราการของมหาสมุทรหลอกเอาได้ สัตว์ร้ายตัวนี้สูงกว่าตึก Empire State เกือบ สาม เท่า ภูเขาไฟลูกนี้กำลังพองตัวเหมือนซูเฟล่ในร้านอาหารระดับมิชลินสตาร์ และนักวิทยาศาสตร์ตื่นเต้นมากที่จะถ่ายทอดสดให้ดู เนี่ยเรื่องจริงจังเลยนะ เอาล่ะ ประเด็นก็คือภูเขาไฟลูกนี้จะระเบิดได้ทุกเมื่อ เพราะมันพองตัวเร็วมาก ไม่กี่เดือนที่ผ่านมา นักวิจัยสังเกตเห็นว่าพื้นทะเลกำลังยกตัวขึ้น เหมือนกับว่า Axial กำลังพยายามจัดการพื้นน้ำที่เต็มไปด้วยหินหลอมเหลว นักวิทยาศาสตร์เรียกปรากฏการณ์นี้ว่าภาวะพองตัว ฟังดูเหมือนเป็นสิ่งที่คุณมักจะบ่นหลังจากรับประทานอาหารเย็นในวันขอบคุณพระเจ้า แต่ในแง่ของภูเขาไฟ มันหมายถึงแมกมากำลังเข้ามากองอยู่ใต้ดิน ทำให้พื้นทะเลโป่งพองออกมาเหมือนซูเฟล่ที่ใกล้จะพังทลาย การปะทุของภูเขาไฟใต้น้ำอาจฟังดูไม่แปลกนัก เพราะความเคลื่อนไหวของภูเขาไฟส่วนใหญ่บนโลกเกิดขึ้นใต้ท้องทะเล เชื่อหรือไม่ว่ามีภูเขาไฟใต้น้ำมากกว่าล้านลูกที่พ่นลาวาออกมาอย่างเงียบๆ ใต้คลื่นขณะที่คุณชมภาพนี้ พื้นมหาสมุทรเป็นจุดรวมของภูเขาไฟที่ใหญ่ที่สุดของโลก สิ่งที่ทำให้ Axial Seamount น่าตื่นเต้นก็คือการที่มันอยู่ภายใต้การเฝ้าระวังทางวิทยาศาสตร์อย่างเข้มงวด ซึ่งแตกต่างจากภูเขาไฟใต้น้ำอื่นๆ มันเปรียบเสมือนดาวเด่นในรายการ Reality Show เกี่ยวกับภูเขาไฟ ที่มีเครือข่ายเครื่องมือใต้ท้องทะเล ให้ข้อมูลอัปเดตแบบเรียลไทม์แก่นักวิจัย เกี่ยวกับการเคลื่อนตัวของแมกมา แรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหว และการเสียรูปของเปลือกโลก อันที่จริงแล้ว Axial Seamount เป็นที่ตั้งของหอสังเกตการณ์ภูเขาไฟใต้น้ำแห่งแรกของโลก นักวิทยาศาสตร์เฝ้าติดตามอย่างใกล้ชิดมาตั้งแต่ช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ โดยติดตั้งเซ็นเซอร์ที่ปัจจุบันสามารถส่งข้อมูลสดจากพื้นทะเลได้โดยตรง การตรวจสอบแบบนี้ไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อน และได้ทำให้ Axial กลายเป็นดาวเด่นทางธรณีวิทยา ที่เราสามารถติดตามพฤติกรรมได้อย่างแม่นยำและก็น่าทึ่ง ยิ่งไปกว่านั้น Axial ยังเป็นอะไรที่คาดเดาได้อย่างน่าตลกอีกด้วย มันปะทุขึ้นทุกๆทศวรรษ และเมื่อถึงคิวมันก็เตรียมพร้อมออกแสดงอีกครั้ง พอถึงกลางปี สองพันยี่สิบสี่ มันขยายตัวจนเกือบเท่ากับระดับก่อนการปะทุครั้งล่าสุด หมายความว่าการนับถอยหลังได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว นักวิทยาศาสตร์มั่นใจในกำหนดการของมันมาก จนจัดทำปฏิทินวันระเบิดของภูเขาไฟขึ้นมา รอวันที่ Axial จะระเบิด แต่เดี๋ยวก่อน Axial Seamount ไม่ใช่แค่ภูเขาไฟใต้น้ำธรรมดาธรรมดา แต่ว่ามีสไตล์บุคลิกเฉพาะตัว แล้วก็เอกลักษณ์ทางธรณีวิทยาเป็นของตัวเอง ภูเขาไฟใต้น้ำส่วนใหญ่ที่เรียกว่าภูเขาใต้น้ำ มักมีลักษณะเหมือนกรวยหรือโดม แต่ Axial เยาะเย้ยทุกกฎเกณฑ์ด้วยปล่องภูเขาไฟรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเฉยๆ เป็นปล่องภูเขาไฟขนาด สามจุดสอง คูณ แปด กิโลเมตร ซึ่งดูเหมือนออกแบบมาโดยนักธรณีวิทยาที่มีไม้บรรทัดและไม่ชอบเส้นโค้ง ภูเขาไฟส่วนใหญ่มักเลือกรูปลักษณ์ทรงกลมแบบคลาสสิก แต่ Axial ล่ะ ล้ำสมัยสุดๆ ปล่องภูเขาไฟแห่งนี้ยังเต็มไปด้วยรอยแยก ช่องปล่องภูเขาไฟ ช่องลาวา และโครงสร้างคล้ายโดมลึกลับที่สูงหลายร้อยเมตร ราวกับภูเขาไฟมีมงกุฎรูปทรงเรขาคณิตแปลกตา แทนที่จะเป็นหมวกทรงกลมแบบปกติ ยิ่งไปกว่านั้น ตำแหน่งของ Axial เปรียบเสมือนพื้นที่ชั้นเยี่ยมสำหรับปรากฏการณ์ทางธรณีวิทยา ตั้งอยู่บนจุดที่แรงสำคัญสองประการปะทะกัน ประการแรกคือบนสันเขาฮวนเดฟูกา ซึ่งเป็นเทือกเขาใต้น้ำที่ก่อตัวขึ้นจากแผ่นเปลือกโลกสองแผ่น ที่กำลังค่อยๆฉีกออกจากกัน ราวกับซิปที่ถูกปลดออก ประการที่สองคือตั้งอยู่บนจุดร้อนคอป ซึ่งเป็นกลุ่มชั้นแมนเทิลลึกทำหน้าที่เสมือนเครื่องทำกาแฟเอสเปรสโซ่แมกมาอันแสนลึกลับของโลก สูบหินหลอมเหลวจากส่วนลึกภายในดาวเคราะห์ และหล่อเลี้ยงห่วงโซ่ของภูเขาใต้น้ำ พูดอย่างตรงไปตรงมาก็คือ แผ่นเปลือกโลกเปรียบเสมือนคู่เต้นรำที่เลื่อนไหลออกจากกันอย่างไม่เต็มใจ ขณะที่จุดร้อนคอปทำหน้าที่เป็นดีเจ เร่งความร้อนและรักษาปาร์ตี้แมกมาให้คงอยู่ อิทธิพลทั้งสองนี้ก่อให้เกิดระบบท่อที่ซับซ้อนภายในภูเขาไฟ โดยห้องแมกมาจะเติม ระบาย และเปลี่ยนแปลงไปตามวิธีที่นักวิทยาศาสตร์ยังคงพยายามถอดรหัส การแข่งขันระหว่างแผ่นเปลือกโลกที่แผ่ขยาย กับแมกมาที่กำลังพุ่งขึ้น คือสิ่งที่ทำให้แอ็กเซียลมีร่องรอยทางธรณีวิทยาเป็นเอกลักษณ์ และนั่นก็เป็นเหตุผลที่ภูเขาไฟลูกนี้ยังคงสร้างความประหลาดใจให้กับเราอยู่เสมอ ตอนนี้เราพูดไปแล้วว่ายอดของแอ็กเซียลไม่ใช่แค่หลุมอุกกาบาต ความจริงก็คือภายในนั้น ปฏิกิริยายิ่งแปลกประหลาดและเจ๋งกว่าที่คิด ก็ร้อนกว่าที่คิดด้วย คุณเข้าใจใช่ไหม แอ็กเซียลเป็นที่ตั้งของปล่องน้ำพุร้อนควันดำ ซึ่งพ่นน้ำร้อนจัดที่มีอุณหภูมิสูงกว่า สามร้อยเจ็ดสิบ องศาเซลเซียส นี่ไม่ใช่อ่างน้ำร้อนใต้น้ำธรรมดา ช่องระบายอากาศเหล่านี้สร้างสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ที่ซึ่งสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดเจริญเติบโตในความมืดสนิทและความร้อนระอุ หนอนท่อยักษ์ ปู แบคทีเรียกลุ่มหนึ่ง และแม้แต่หมึกยักษ์ ล้วนดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยการพวยพุ่งที่อุดมไปด้วยแร่ธาตุที่พุ่งออกมาจากปล่องเหล่านี้ ก่อให้เกิดระบบนิเวศที่เป็นอิสระจากแสงแดด และการสังเคราะห์แสงโดยสิ้นเชิง เปรียบเสมือนโลกต่างดาวใต้คลื่นทะเล ที่เติบโตงอกงามด้วยลมหายใจอันร้อนแรงของภูเขาไฟ ชุมทางปล่องเหล่านี้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อวิทยาศาสตร์ ไม่เพียงแต่เพราะพวกมันแปลกประหลาดเท่านั้น แต่ยังอาจคล้ายคลึงกับระบบนิเวศยุคแรกเริ่มบนโลกอีกด้วย นักวิจัยบางคนเชื่อว่าสิ่งมีชีวิตบนโลกของเราอาจมีต้นกำเนิดในสภาพแวดล้อมใต้ทะเลลึกที่คล้ายคลึงกันเมื่อหลายพันล้านปีก่อน การศึกษาชุมชนเหล่านี้ยังอาจช่วยให้เราค้นหาสิ่งมีชีวิตบนดวงจันทร์น้ำแข็ง เช่นยูโรปาและเอนเซลาดัส ซึ่งอาจมีปล่องที่คล้ายกันอยู่ใต้พื้นผิวน้ำแข็งของพวกมัน เมื่อแอ็กเซลปะทุขึ้น มันก็เหมือนปุ่มรีเซ็ตตามธรรมชาติสำหรับชุมชนเหล่านี้ ลาวาทำลายทุกสิ่ง แต่ภายในไม่กี่เดือนชีวิตก็ฟื้นกลับคืนมาอย่างรวดเร็ว เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าแม้แต่ในสภาพแวดล้อมที่เลวร้ายที่สุด อสังหาริมทรัพย์ก็ยังคงเป็นที่ต้องการอยู่เสมอ สำหรับผู้ที่กังวลเกี่ยวกับสึนามิหรือภัยพิบัติชายฝั่งไม่ต้องกังวล เพราะการปะทุของภูเขาไฟแอ็กเซียลนั้นเปรียบเสมือนหม้อตุ๋นไฟฟ้าใต้น้ำ แรงดันน้ำมหาศาลทำให้ทุกอย่างเย็นลง ร้อนจัดแต่ไม่ถึงขั้นระเบิด ดังนั้นสิ่งที่เลวร้ายที่สุดที่เกิดขึ้นคือลาวาไปประดับประดาพื้นทะเล และปูบางตัวต้องหาช่องระบายอากาศใหม่เพื่อมุดลงไป นั่นหมายความว่าจะไม่มีกลุ่มเถ้าถ่านขนาดใหญ่ หรือระเบิดที่อาจพุ่งขึ้นสู่ผิวน้ำ แต่ลาวาจะไหลซึมออกมาและแพร่กระจายไปทั่วพื้นทะเล บางครั้งลาวาก็กระจายตัวไปไกลหลายกิโลเมตร แต่สำหรับนักวิทยาศาสตร์ การปะทุครั้งนี้ถือเป็นกุญแจสำคัญ ความเข้าใจรูปแบบของการปะทุของแอ็กเซียลอาจช่วยคาดการณ์การปะทุในที่อื่นๆ แม้กระทั่งบนบก นอกจากนี้ระบบนิเวศอันแปลกประหลาดของภูเขาไฟยังให้เบาะแสว่าสิ่งมีชีวิตอาจดำรงอยู่ได้อย่างไรบนดาวเคราะห์ดวงอื่น ไม่เลวเลยสำหรับภูเขาไฟที่ส่วนใหญ่มักจะตั้งอยู่เฉยๆ ดูเหมือนเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ถึงกระนั้นความเคลื่อนไหวของภูเขาไฟก็ยังคงได้ยินในรูปแบบของแผ่นดินไหวเล็กๆหลายพันครั้งทุกวัน หลายพันครั้ง ราวกับว่าตัวภูเขาไฟเองกำลังส่งเสียงครวญเอียดอาร์ตเตรียมจะระเบิดออก และเช่นเคย เราจะไม่รู้สึกถึงสิ่งใดเลย แต่อย่างน้อยมันจะช่วยให้นักวิทยาศาสตร์ติดตามการเคลื่อนที่ของแมกมาและวัฏจักรการปะทุของภูเขาไฟได้ สิ่งหนึ่งที่เจ๋งที่สุดของเรื่องนี้ก็คือ นักวิทยาศาสตร์กำลังเตรียมถ่ายทอดสดการปะทุครั้งต่อไปของภูเขาไฟแอ็กเซียลเป็นครั้งแรก ลองนึกภาพการได้ชมภูเขาไฟใต้น้ำกำลังปะทุแบบสดๆลงสู่พื้นมหาสมุทร ราวกับได้นั่งแถวหน้าชมการแสดงดอกไม้ไฟธรรมชาติใต้ท้องทะเลลึกหลายพันฟุตสิ การถ่ายทอดสดครั้งนี้จะจัดขึ้นโดย Ocean Observatories Initiative ซึ่งดูแลสายเคเบิลใยแก้วนำแสงที่เชื่อมต่ออุปกรณ์ของ Axial เข้ากับชายฝั่งโดยตรง เปรียบเสมือน Wi-Fi ใต้ท้องทะเลลึก และกำลังจะถ่ายทอดหินหลอมเหลวในรูปแบบ เอช ดี และยังมีจุดพลิกผันอีกอย่างหนึ่ง นั่นคือนักวิทยาศาสตร์ได้สังเกตเห็นรูปแบบการปะทะของ Axial ที่แปลก ประหลาด
All three of its most recent eruptions, in nineteen ninety-eight,
การปะทุครั้งล่าสุด สาม ครั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด สองพันสิบเอ็ด
twenty eleven, and twenty fifteen,
และสองพันสิบห้า เกิดขึ้นระหว่างเดือนมกราค
happened between January and April,
มถึงเมษายน
the months when Earth starts moving away from the sun.
ซึ่งเป็นเดือนที่โลกเริ่ม เคลื่อนตัวออกจากดวงอาทิตย์ ทำไมนะหรอ มันอาจเกี่ยวข้องกับแรงโน้มถ่วงของดวงจันทร์ วงโคจรของดวงจันทร์ทำให้เกิดกระแสน้ำขึ้นลงของน้ำทะเล ส่งผลต่อความดันบนพื้นทะเล และอาจช่วยดันห้องแมกมาให้ถึงจุดแตกหัก ฉันคิดว่าดวงจันทร์ไม่ใช่แค่แสงโรแมนติกบนท้องฟ้ายามค่ำคืน แต่อาจเป็นเสียงกระซิบบอกเกี่ยวกับภูเขาไฟขั้นสุดยอดก็ได้ สิ่งหนึ่งที่แน่นอนก็คือเมื่อ Axial ปะทุมันจะเป็นการปะทุใต้น้ำที่มีการบันทึกข้อมูลไว้ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ ฉะนั้นก็อย่าลืมจับตาดูให้ดี นี่คือปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่คุณไม่อยากพลาด และใครจะรู้ ถ้าโชคดีเราอาจได้พบกับ เอ เอส เอ็ม อาร์ ของการปะทุใต้น้ำด้วยก็ได้นะ เอาล่ะ ขอตัวก่อน ฉันจะไป refresh feed live ให้เหมือนการขายบัตรคอนเสิร์ตของ Taylor Swift เลย